ลงจ้า ลงจ้า เรียบร้อยไป <laughs> เรียบร้อยไป สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าไซเรนนะครับผมแต่ว่าไซเรนคราวนี้ผมจะใช้ปืน Hornet กับ Magnetar ครับผมนี่เลย Hornet ของผมนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ MK3 นะ damage จะอยู่ที่นัดละ 6,825 ครับผม ระยะการยิง 600 เมตร แต่ว่า เวลา reload มันอะตั้ง 12 วินาที โอ้โห นานมากๆ แล้วก็นี่ครับผม Magnetar ครับผมตอนนี้อยู่ที่ MK3 เหมือนกัน damage จะอยู่ที่นัดละ 1,879 ครับผมระยะยิงเท่ากันกับ Hornet เลยอยู่ที่ 600 เมตรครับ แต่ว่า reload 5 วินาทีเท่านั้นนะล็อกขากันรัวๆไปเลย ผมไปใช้ Hornet ทั้งคู่นะผม 2 อันนะ MK3 ทั้งคู่เลยแล้วก็ Magnetar นะครับผม ส่วนไซเรนผมก็อยู่ที่ MK3 ครับ เลือดจะอยู่ที่ 190,800 speed จะอยู่ที่ 53 ไมล์ต่อชั่วโมง แล้วก็ damage จากความสามารถครับผม ที่เป็นน้ำแข็งปล่อยไปเนี่ยจะอยู่ที่วินาทีละ 2,160 ครับนะผมว่ามันก็จะอยู่ประมาณ 5 วินาทีครับ แล้วก็นี่ครับผม skill พลขับครับผมใช้พี่น้อง ไอ้ Sister XC นะ ก็จะอยู่ที่เวลประมาณ 50 นะ ประมาณนี้ครับผม skill ที่ผมเพิ่งแจกไปนะผมไอตัว พี่น้องใช่ไหมไอตัวพลขับเนี่ยครับผม skill ของ นักบินคนนี้ จะคือถ้าเกิดไซเรนหรือฮาร์ปีครับผม warp กลับ เวลาใช้ skill ปุ๊บแล้ว warp กลับเนี่ยเลือดมันจะ heal ให้ 8% ครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ warp กลับปล่อยล่อนลงเนี่ยก็จะพลางตัวเป็นเวลา 5 วินาทีครับผมมา ส่วนโมดูลที่ใช้นะครับก็จะใช้ Last Stand UK Amplify ครับผมแล้วก็ Anti Control ส่วนโมดูลเชิงรุกเนี่ยจะใช้เป็น Quantum Radar ครับผมหรือว่าโมดูลเปิดตานี่เอง เอาไว้เล่นโอโรจิแหละ มาดูกันครับผมว่าเจ้าไซเรน Hornet เนี่ยมันจะโอเคหรือเปล่านะโหลดนานเหลือเกิน ไปดูกันเลยครับผม ว้าวไซเรนนะใช้ Hornet เอาไว้สอยตัวไกลๆหน่อยดี ปึ๊บเข้าไป แล้วเราก็ยิงไป น้ำแข็งไปเรียบร้อย อ้าวเฮ้ยโหมันอยู่ตรงเนี้ย ว้าวโล่หนามากเลยนะ มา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  มาโหแมกเนต้าอันเดียวก็ kill ได้แมกเนต้าอันเดียวก็ kill ได้เฮ้ย โอเคโอเค หน้า กัดก่อนแรงนะกัดก่อนแรงนะไอตัวนี้ Hornet เนี่ยนะ พุ่งไปก่อนครับผม เอาตัวบนนี้ตัวนี้ตัวนี้ เรียบร้อยแล้วครับผม double kill ไปฮู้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  เสร็จเลยเสร็จเลยโอ้โหกระทิงซิ่งมาแล้วกระทิงซิ่ง สวยแล้วผม วายวายวายตัวอะไรเนี่ยเฮดิสเหรอ ไปแล้วครับ โบ๊ะไปก่อนเรียบร้อยไป ว้าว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  เอาละครับผมลงก่อนแล้วหายตัว เฮ้ย ล็อกไว้ล็อกไว้กระทิงมาแล้วกระทิงมันมาแล้ว ติดอะไรอ่ะ ทำไมมันเดินไม่ได้อ่ะเฮ้ย บินหนีแล้วบินหนีแล้วอ้าวติดอีก เอาไปก่อนเอาไปก่อน โอเค ถือว่าแบบเฮ้ยหนักหน่วงมากเลยนะตอนนี้นะ โอ้โห ฟ้าบครับฟ้าบฟ้าบ ว้าว เอาหมิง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 เรียบร้อยเลย ไอ ฮอเน็ต ถือว่าจะแบบ อ๋อ แล้วก่อนแล้วก่อนเดี๋ยวก่อนเราลอง support เราใส่ support จึ๊บเน่ลงอย่างเท่ เรียบร้อยเรียบร้อยตัวไหนอีกตัวไหนอีก ไอ้นี่ไอ้นี่ยิงโดนไหมโดนโดนแหมเข้าช่องพอดีเลยนะ ว้าว อ้าวติดไอ้นี่โอ้มังกรปึ๊บเข้าไป เลเซอร์น้ำแข็งไปครับไม่ใช่พายุน้ำแข็ง โหนี่โลกขึ้นนานมากหมอเนี่ย โอเคเราแย่แล้วล่ะตอนนี้รู้สึกว่าแบบเพื่อนเรามันไม่บุกไงเพื่อนเราแบบอยู่ข้างหลังหมดเลยไง โอ้ยชนแคนเหรอโอ้โห แหมก็ว่านะ แคนดิว หนักเลยครับผมหนักเลยคราวนี้นะ มาระเบิดกันทั่วหน้าไหมอ๋อไม่ระเบิดอันนี้ไม่ใช่ฮาร์บี้นี่หว่า <laughs> อุ้ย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  โว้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 มีเอากวง เฮ้ย เออลงแล้วผมลงแล้วลงแล้ว โอเค วาย ชนแคนไง หนักเลยครับผม วาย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  เสร็จกัน อุ้ยฮอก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  เอาฟ้ามึงก่อนดีกว่าเอามีโล่ขึ้นอีก โว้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  บินแล้วบินแล้วบินแล้ว ว้าว โอ้โหโอ้โห ลงจ้าลงจ้า เรียบร้อยไปเรียบร้อยไปอุ้ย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  มาแล้วนะดูเดี๋ยวก่อนใจเย็น โอ้โหเสร็จเลยเสร็จเลยแอร์ มีตาทิพย์ด้วยไงเผื่อแบบเอาไปจัดการพวกโอโรจิได้ นี่นี่นี่อีกนัดหนึ่ง <laughs> เอาไปเอาไป โอ้โห บึ๊บเข้าไปครับน้ำแข็งก่อนเลยน้ำแข็งก่อนเลย มีโลกีอ๋อ มดแดงสี่ครับผม โอเค ว้าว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  เฮ้ยเฮ้ยมายิงอะไรข้างหลังตกใจนะ โอเคครับนี่มา ว้าว ว้าวว้าวหายตัวแล้วหายตัวแล้วอ๋อมีลาวานาอยู่ตรงนี้นะ โอเคครับติดล้าไป โอเค เรียบร้อยไป หายตัวลงก่อนหายตัวลงก่อน โอ้โห โอ้โหโอ้โห เสร็จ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 อ้าว โลนานจริงๆโลนานจริงๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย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 โอเค มา โอ้ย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 หลบแล้วหลบแล้วหลบแล้ว ตัวไม่รอดนะ ฮาปี้แล้วไอ้ลงไซเรนนะไม่ใช่ฮาปี้ เรียบร้อยไป ติดล้านไหมติดล้านไหมติดแล้วติดแล้ว โอเคครับผมบินขึ้นไปนะ น้ำแข็งน้ำแข็ง อ้าว เรียบร้อยไปโดนเต็มเต็ม โอเคที่เสาแบบตัวเรานำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่เสาเราตามชัวร์ <laughs> ไอตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้แหละ โอเคติดล้าแล้วติดล้าแล้วแมงป่องนะแมงป่อง ไปแล้วครับผมไปเลย โบะเข้าไป นี่นี่นี่ เรียบร้อย พี่สาวบ้านเราเพียบเลย ป๊าบป๊าบป๊าบ ป๊าบเพิ่งบินเหรอ น่ะเปลี่ยนเป้าไงเปลี่ยนอีกแล้ว โอ้โห ไอโนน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  บินแล้วครับ บึ้มเข้าไปเป็นเลียเป็นเลีย โว้โว้กลับแล้ว โอ้โห เฮ้ยแมงป่องมาแมงป่องมา ฮิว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  ปั๊บโอ้โหเชลโดดมา <laughs> กลับมาลงจอดกันแล้วนะครับผม ผมว่าเจ้าไอ Hornet เนี่ยนะมันก็ยิงแรงมากๆนะครับผมแล้วก็หลบไปมันก็ damage มันก็ยังวิ่งต่อไปนะแม้ว่าจะถูกยิงแล้วก็หลบเข้าที่กำบังแล้วแต่ว่ามันติดปัญหาตรงที่มัน reload ตั้ง12วินาทีนี่แหละครับ มันเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะ reload นานที่สุดในเกมเลยนะไม่นับไอ้ Trebuchet นะที่มัน reload ยาวๆครับผมอันนั้นมัน damage มันหนักเป็นก้อนๆไปเลยแต่อันนี้มันแบบ มันยิงเป็นนัดๆใช่ไหมแต่ว่ามัน reload ตั้ง12วินาทีเนี่ย ส่วนตัวผมว่ามันก็ทำงานได้ดีแต่ว่ามันยังไม่โอเคนะ <laughs> แล้วยิ่งเจ้าไซเรนกับฮาร์ปี้ครับผมมัน เป็นหุ่นที่ค่อนข้างเปราะนะครับผม เหมือนเขาเรียกกันว่าเป็นปืนใหญ่แก้ว แรงครับผมปืนไอ้ damage ของมันอะรุนแรงแต่ว่าตัวมันเปราะมากเลยตายได้ง่ายๆครับผม บางครั้งเนี่ยพอบินขึ้นอยู่ใช่ไหมแล้วแบบ Revenant warp มาตอนลงอะไรอย่างเงี้ยเสร็จครับผมเพราะว่าเลือดมันแค่190,000เท่านั้นเอง อย่างถ้าเกิดเป็นโอโรจิใช่ไหมเลือดมันก็170,000ใช่ไหมแต่ว่ามันได้ทั้งเร็วแล้วก็หายตัวได้รัวๆครับผมส่วนเจ้าไซเรนเนี่ย เวลาลงพื้นแล้วอ่ะมันบางมากๆเลยแล้วก็ speed เนี่ยก็จะช้ากว่าไอ้เจ้าโอโรจิเยอะครับเพราะฉะนั้นเลือดมากกว่าโอโรจิหน่อยนึงแต่ว่า ความสามารถตอนที่อยู่กับพื้นเนี่ยไม่เท่าโอโรจิครับ มันก็เลยทำให้ค่อนข้างเปราะนะ ซึ่งตอนนี้ผมว่าน่าจะเอามาเป็น meta ยากละถ้าเกิดมันไม่ได้ buff หรืออะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นหุ่นที่เล่นค่อนข้างยากพอสมควรแต่ก็เล่นสนุกนะ ตามสไตล์หุ่นใหม่ผมมีอะไรแปลกใหม่ให้เราเล่นนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า ไซเรนที่ใช้แมกเนต้าไอ้ Hornet แมกเนต้านี่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาก่อนนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ Silent.